เฮ้ยกูอยู่ไกลว่ะ
มามาปั่นไฟก่อน
โอ้โห
ลูนจบ
ปั่นไฟก่อนครับ
จบ
โอ้ปั่นไฟครับปั่นไฟครับ
น้อง
ปั่นไฟครับ ไอ้ก๊อฟ
จบ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันอยู่มันอยู่บ้านปาร์ตี้นรกนะ
ใช่อยู่บ้านที่นรก
มันไปบ้านเล็กเว้ย
มันวิ่งไปบ้านเล็กละ เครื่องนี้จะเสร็จป่ะครับ
จบ
เสร็จ มันหาเราไม่เจอหรอก มึงเนียนดิ
หมายถึงว่าเสร็จมัน
เสร็จเราอะ
ไอ้ก๊อฟ
ถ้ามึงกลัวมึงก็แค่เดินออกไป แค่นั้นแหละที่ใจมันต้องการ
มันมาตรงนี้ก่อนแสดงว่าลูนอยู่ตรงนี้เว้ย
ไอเจ โอ้โหไอสัตว์
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันไปแล้วมันไปแล้ว
กูได้ทั้งคืนตัวเนี้ย กูดูจากสเต็ปการยกมือแล้วกู ถ้าถ้ากูล้มเอามาเอาไปล้านหนึ่ง
ทำไมมึงขี้โม้เก่งขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไอ้ก๊อฟ
อ้าวมึงก็คอยดูแล้วกัน
ไอ้เจ๊ปัดอยู่ไหน
มันอยู่ทั้งข้างข้างข้างๆบ้านใหญ่
กูแค่ดูตอนกำมือกูก็รู้แล้วว่าแบบมันเอากูไม่ลงแน่ๆ
ข้างข้างบ้านใหญ่
มันอยู่ ไม่ไม่ข้างๆนี่ไง ไอ้ก๊อฟมึงก็ลากวนอยู่แถวนี้เนาะกูก็ปั่นไม่ได้
มึงไปปั่นเครื่องนู้นดิมึงไปปั่นเครื่องนู้นดิเออ
อ่ากูกูยอมวิ่งไปโล่งๆก็ได้เจ๊
เอาไอ้เชี่ยกอล์ฟพามา
โอเคโอเค
เอามึงจะให้กูมึงจะให้กูอยู่ไหน
ไอ้ก๊อฟพามาไอ้ก๊อฟลากใส่ไอ้ก๊อฟลากใส่ <laughs>
กูอยู่ตรง
<laughs>
ไอ้ก๊อฟลากใส่เอาอีกแกไอ้ก๊อฟลากใส่กูอีกแก
โอเคมาไปหาเพื่อนแล้วไปหาเพื่อนแล้วอ่าปั่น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 
โอเคโอเคปั่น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 สาม
กูหารูนอยู่ใต้ดิน ไม่ใช่บ้านใหญ่ไม่ใช่ ไม่มาบ้านใหญ่เหรอ
ฉันจะไปขอเธอกับด็อกเตอร์แล้วมาเต้นละ
เฮ้ยโอ้โหกูมัวแต่อ่านช่องแชท
โอ้โหด่าช่องแชทแล้วทุกวันนะกลับไปกลับไป
ไอเจสองไอเจสองถ้ามันจำเป็นไอเจสองไอเจสอง
กลับไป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 
ไอเจจีหอยแซบแซบแซบ
แอบแอบ โดนกูจีหอยเข้าที่ตา
มึงจีหอยใส่มันเหรอไอเจ๊ไม่ทำอะไรเลยเจ๊กอะ
ใช่ใช่ ไอ้เจ๊ก็เหมือนไอ้เบนซ์อ่ะไม่ทำอะไรเลย
กูหาโทเทมกูหาโทเทมไฟไง
ใช่ถ้าหาโทเทมไฟไปก่อนนะ
ยิงเอเลี่ยนไหมหรอ
มันมาไล่สูตรเราอ่ะ
กูคืนตังค์ไปแล้วยิงเอเลี่ยนอะไม่มัน
มันมา
ตอนแรกกูจะชวนไอเจเล่นแล้วแต่แบบกูกูลองเล่นเองแล้วกู
ไม่ work ใช่ไหมไม่ work
ไม่ work ไม่ work
มันไปหลังบ้านมันไปหลังบ้านใหญ่ โอ้สวย
อยู่กู
โอ้ยใครปั่นวะ
อยู่กู
หลังโรงเรียนไง ไอ้เจ๊ก
ใต้ดินอยู่กูบ้านใต้ดินไม่ใช่นะบ้านใต้ดินไม่ใช่โทเทมไฟ
บ้านใต้ดินบ้านใต้ดิน โอเคโอเคกูปั่นอยู่หน้าโรงเรียนนะสวยนี่แหละที่ไอ้เบนซ์วิ่งมาเนี่ย
กูล่ากมา <laughs>
ไปไปตามไอ้เบนซ์ตามไอ้เบนซ์
ถ้าเราส่องไฟฉายเวลาเนื้อกำบิงจะติด stun หรอ จะบิงไม่ออกครับจะแค่บิงไม่ออกเฉย
ใช่เหรอวะ ไม่ครับเนิร์ดมันจะมือมันจะไฟไหม้นะ
มันไม่มันไม่ได้นะมันไม่ได้นะจันเจนกลับไปหามึงอะ
แล้วมันสามารถปล่อยไฟบอลออกมาจากมือได้
fireball
สวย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 ใครแก่วะนายก๊อฟเหรอ
ใช่ครับ
กูกูแกอยู่บ้านเล็ก มันตามใครมันตามใคร
อยู่กูอยู่กูบ้านใต้ดิน
โอ้โหมึงล้มแน่กูดูจาก step ตอนที่มันยกมือมึงน่าจะแพ้ทาง
มาเหอะ ถ้าเกิดกูล้มนะมึงมาเอาตังค์กับกูเลยคนละสองล้าน
โอ้โหคนละสองล้าน
สองล้านเลยเหรอ
ไอ้เบนไปบล็อกไปบล็อกดิไปบล็อกดิ
คนละสองล้าน อย่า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 กูลดเหลือห้าบาทนะ
ห้าบาทกูก็เอาเอา
<laughs> เออห้าบาทกูเอา
ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน ทั้งวันทั้งวันกูส่องไฟฉายใส่มันสะดุ้งเลยเมื่อกี้ตัวมันหมุนไปสามรอบอ่ะ
ปั่นกูปั่นกูปั่นแล้วกูปั่นแล้วเลิกเลยเดิน
สะเดือดเลยว่าเมื่อกี้
กูเกลียดเลยเดินอะ
สะเดือด สะเดือดดึกๆเลยอ่ะไอ้ก๊อฟ
มันก็แค่ไอ้สาวกระโปรงเหี่ยนคนหนึ่งนะไอเดือนเนื้ออะ
สาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปล้อผู้บ่าว
กูว่าเขาได้ไม่เป็นละตรงนี้
กูกูให้เลยนะคนละสองล้านถ้าเกิดกูล้มอ่ะ
ไอ้ก๊อฟไปดิ
นี่มึงพูดจริงหรือมึงพูดโกหกถ้ามึง
โกหกโกหกโกหกไม่เคย
นำความอ๋อโอเคงั้น
โกหก ไม่เคยพูดจริงไม่เคยพูดจริง
โอเค มีวิธีแก้ทางเดือดเนื้อไหมหรอ
วิธีแก้ทางแบบนี้ก็คือจุก
ก็คืออะไรก็คืออย่าให้มันอย่าให้มันตีด่วนนะครับอันนั้นแหละ
จุกจุก เปิดโปรครับเปิดโปรสู้กับแม่งเลยครับผม
กดวิ่งไวอะหรอ
อยู่กู ไม่ได้ละมันอยู่บ้านฟ้าล่าสุดอะ ไม่ได้เล่า
ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันพรปันว่างูเขียวเอาเงินแม่ชัยลูกเดียว สาวกระโปรงเหียน
ไอ้ที่ตาเจกับกูตัวเหมือนกันเลยวะ ใครกันเลยวะ
ตัวเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่กูหลอกกว่านะ
เฮ้ย
ถ้าเกิดวัดกันแบบ
กูว่านี่หัวเถิกนะไอเนี่ย <laughs>
<laughs> ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟนะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก็บูลลี่นักแสดงเหรอไอ้ก็
ไอ้ก๊อฟบูลลี่ ไอ้ก๊อฟบูเบอร์รี่ว่ะ
ไอ้ก็บูลลี่นักแสดงเหรอ
ไม่กูกูจะบอกว่ามันอะปั้นโมเดลมาไม่หรอ
ไอ้ก๊อฟ
อ๋อ
เอฟ ซี Stranger Things เยอะนะไอ้ก๊อฟ
ตอนแรกตอนแรกไอเนี่ยอุบาทเหมือนกันแต่เขาปรับมาใหม่ต้องรอนะตอนนั้นอะ
ไม่รู้ว่า
เอฟ ซี Stranger Things เยอะนะไอ้ก๊อฟ
เขาไม่ปรับแล้วมีติดลิขสิทธิ์แล้วปรับไม่ได้แล้วกูว่าดูตรง
อันอันนี้ไปเกาหลีมาแล้วนะ
ไปเกาหลีมาไปเกาหลีมา
ไหนหน้ามึงหล่อขึ้นปะ
หล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้น
นิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่เยอะ เอ้ยไอเจผีมา
ไอ้ไอ้เบนไอ้เบนมึงนอนเยอะๆมากนะ
ไปมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ตันตู้ข้างตันตู้ใต้ดินตันตู้ใต้ดินจันเจ
ไปเร็วไปเร็ว
กลับล่างมาดิกลับล่างมาดิ
เออเดี๋ยวกูพาไป
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
กูมากูมากูมากูลงใต้ดินละ
กูพาไปลงหรือยังลงหรือยัง
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้
มาแล้ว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 กูอยู่ตู้เหมือนกันอยู่ตู้เหมือนกันตู้ไหนก็ได้
เจสวย
ได้สองตู้เลยได้สองตู้เลย
ไอ้ก๊อฟมาก๊อฟมา
เอ้ามันไม่เดินลงมาว่ะ
ติ๊กไฟเรียกมันติ๊กไฟเรียกมัน
มันได้ยินเปล่า เจอแล้ว
ไอ้ก๊อฟ ก๊อฟ
ถ้าเลือกคนเดทได้จะเดทกับใครคะ ระหว่างพี่จานเจกับพี่อเล็กคะ
กูก่อนกูก่อน
เอ้าเฮ้ย
เอ้า
เอ้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาโดนแล้วนะโดนแล้วนะกำลังขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยไอ้เจ ไอ้เจ
หมดกำลังขึ้นแล้วหมดกำลังขึ้นแล้ว
ไอ้เจ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งอย่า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 พึ่งไอ้เจไอ้เจเจมึงรอไอ้เจมึงรอไว้เจมึงรอไว้เจโอ้โหไม่
ไอ้ก๊อฟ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  ก๊อฟ
ที่หมดกำลังขึ้นแล้วอะ
เฮ้ยเว้นถึงปะวะ
ก๊อฟโอ้โห
เฮ้ยระวังไอ้เจให้มันให้มันไปฝั่งนู้นให้มันไปฝั่งนู้น
ให้มันไปฝั่งนี้ให้มันฝั่งกูเอาไอ้จันเจโอ้เรียบร้อย
ไอ้เจไอ้เจไอ้เจ มึงสตันก็ไม่โดนโถ่ไอ้เปรตเอ้ย
โดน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 
โอ้ ไอ้ที่
ไอ้เ
โดน
จานเจโคตรโยนเลยจบแล้ว
จมึงไม่โดนเลย
กูจะบอกว่าครูดาวมันขึ้นแล้วหมดกำลังมันขึ้นแล้ว
กูอะตายเพราะมึงสิบรอบแล้วไอ้เจ
ไม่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 ไอ้จานเจยังโยนเลยดูดิทุกคน
เอ้า น้องๆมาเชื่อมาดูสักทีผมได้นะเนี่ยหมดกำลังมันขึ้นแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ไอ้เจ โอ
ไม่
จริง
้ไอ้เจ
โยนโยนแล้วอย่างนี้โยนแล้ว
เสียระบบหมด
ๆมันโดนแล้วจริงๆมันโดนแล้วจริงๆ
เสียระบบ
ไอ้ก๊อฟมันอยู่ไหนไอ้ก๊อฟ
มันไปตั้งไกลแล้วไอ้เจไอ้เบนซ์มาเลย
ไก่ก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมบั๊กเกิน
มาไล่ไอ้เจ๊ก็ไล่เจ๊
เกมบั๊กเกินกูไม่ไหวว่ะ
มาไล่เจ๊กมึงมามึงมา
มันมีทานาโนสุโบโลเคียด้วยไหมครับ
เออแต่เจ็บแค่คนเดียวไม่ต้องกลัวหรอกเอาว่ะพับไม้ว่ะ
กูมาแล้ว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 
ดูไงเจ็บสองแล้ว
กูไม่เชื่อใจมึงแล้วว่ะไอ้
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เนี่ยน้องๆดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูตรงเมาส์ที่ผมวนไว้เนี่ยคือมันโดน
เจ มึงไม่ไหวอะไอ้
ไม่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 เฮ้ยหัวหมูเหรอ
แล้ว มันโดน หัวหมูหัวหมูทานา
อาจารย์เจมาลุมฮิวดิตรงที่ก๊อฟโดนแขวน
เซ็ต ได้เลยได้เลยได้เลย
กูเห็นมันปั่นอยู่ตั้งไกลนะไอ้เจอะ
โอ้เกมไหนกันเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูบั๊กนะเว้ยแต่แบบใครๆก็ว่าไม่บอกก็นึกว่าโยน
โอ้โหเฮ้ยมันเอาจริงแล้วว่ะ
ไม่รู้กูรู้อยู่แล้วบอกไม่บอกก็รู้อยู่แล้วว่ามึงโยน
ไม่โยนไม่โยนไม่เคยโยน
มึงเนี่ย มันสตันยากตรงไหนไอ้เจพอผีเดินผ่านตู้มึงก็กระโดดออกมามันยากตรงไหน
มันบั๊กจริงๆมันบั๊กจริง ก็กูกระโดดตอนที่มันเดินผ่านเลย
ไม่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 ใช่ละไม่ใช่ละไม่เป็นละกูว่าตรงนี้ไม่เป็นละ
ไอ้ก๊อฟอีกรอบดิไอ้ก๊อฟอีกรอบดิ
อีกรอบ
เออก่อนเฮ้ยไปช่วยมันก่อนไปช่วยมันก่อนไอ้สัตว์โดนด่า
<laughs>
โอเคมันหลงไปนู่นละ
ผู้พัฒนาเกมแม่งแบบ nerf nerf พวกผมนะ
นี่ไงนี่ไงมึงไปด่าเขาไงเขาเลยไม่จ้างมึงเนี่ย
ไปช่วยไปช่วยมันไปช่วยมันไปช่วยมัน
มึงมึงปั่นปั่นก่อนปะกูว่า
กูว่านี่มีโนวันชัวร์เฮ้ยมันเอาจริงแล้วมันให้พี่มาเล่นแล้วมันให้พี่มาเล่นแล้ว
อยู่อยู่กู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  มันให้เบนเล่นให้มันอะ
ไม่ใช่กูอยู่แล้วกับพวกมึงนี่ไง
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจ
โหกากเลย
เฮ้ยเฮ้ย แม่งวิ่งอย่างคมเลยว่ะแม่งวิ่งอย่างคมเลยว่ะ ไม่ใช่คนเดิมป่ะน่ะ
มันเปิดกรอบแล้วเหรอ
โอ้
มันเปิดกรอบนะมันเปิดกรอบนะ
โอ้ โอ้โห
กูรู้แล้วที่มันยืนนิ่งๆอ่ะที่มันยืนนิ่งๆอ่ะ
ไม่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 
ไอ้เจ
ไม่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 
มันไปคีย์โค้ดมามันไปคีย์โค้ดมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงไหวปะเนี่ย
ที่จังหวะมันยืนนิ่งมันเปลี่ยนคนละคนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันติดสถานะหมอลำมาได้เนี่ย
ไม่ใช่
มันหากูมันหากู
มันติดสถานะหมอลำแล้วอ่ะ
เอ้ยอาจารย์ไอ้สองล้านสองล้านอาจารย์เจมาไอ้เจ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ไม่นับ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 มันบั๊กมันบั๊ก
สองล้านไอ้ก็ไอ้ ไอ้นับนับดิไม่นับได้
มันอยู่หลังบ้านใหญ่
มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กไม่
ไง
น้ำหมดนะครับน้ำหมดนะถ้ามึงนำความเท็จเข้าสู่
ไม่ใช่นะ มันบั๊กครับ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟเราได้คนละสองล้านแล้วไอ้ก๊อฟ
ระบบอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฟ้องมึงนะ
ไอ้ก๊อฟเราได้คนละสองล้านละ
มันอยู่บ้านใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเซฟมูลกูเหรียญละบาทก่อนเดี๋ยวกูให้คนละสองล้าน
โอเคจริงนะอย่าโกหกนะพี่เจ
ใช่ใช่
เออ
ไม่ไม่ได้เจ๊เป็นอย่างนั้นวะ
เออ
เดี๋ยวรอเซฟมูลกูเหรียญละบาทก่อนนะ
เออ กูจู้แบบไม่มีปีโป้นะ
ผมซื้อเซฟมูลไว้ประมาณพันล้าน
แน่แน่แน่มึงจะสตาร์ทอีกไหมเดี๋ยวกูพาไป
ซื้อตามไปก๊อฟอะเซฟมูลซื้อไปพันล้าน พันล้านเหรียญ
พันละเหรียญสหรัฐ
พันล้านเหรียญ
ไอ้เจ๊กูพามามึงจะสตันอีกหรือเปล่าบ้านเล็กหรือเปล่า
มาดิมาบ้านเล็กดิมาบ้านเล็กดิมาบ้านเล็กดิบ้านเล็กบ้านเล็กนะบ้านเล็ก
จะเอาบ้านไหนอะ โอเคครับ
โอเคโอเครอบนี้กูจะไม่ทำให้มึงผิดหวัง
บ้านเล็กจะตันยังไงต้องบ้านใต้ดินบ้านใต้ดินตันได้
บ้านเล็กก็ตันได้มา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปบ้านใต้ดินงั้นไปบ้านใต้ดิน
เฮ้ยกูพามาแล้ว ไอ้
เอาเอา
ไอ้เจ๊
ไอ้เจ๊เข้าไปก่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตู้แรกประตูแรกประตูแรก
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยเขาจะดัง
ตู้สองตู้สอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เลยสัตว์
ตู้สอง
เฮ้ยมันไปไหนอะ
ก๊อฟมันก๊อฟมันดักมันดักมันจะดักทางมึงก๊อฟ
อ้ำตีใคร
ไอ้ก๊อฟล่างมาก๊อฟล่างมาก๊อฟล่างมา เออ สวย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 
แสบ โอ้โหไม่แสบนานจังวะ
อีกทีอีกทีดันอีกทีดันอีกทีดันอีกที
จันเจมึงทำอะไรเนี่ย
ดันอีกที
<laughs>
แล้วบอกมาทำไมอ่ะ
ดันอีกที
ไอ้เหี้ย
โอ้
เอาใหม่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 
มึง
มันเจอกู
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ไปแล้วไอ้เวน <laughs> ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันอะไรอ่ะน้องๆดูดิ
มึงเล่นอะไร ไอ้เจ มึงเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ
เราเราเราได้คนละสี่ล้านได้ครับ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
โอ้โหมึงล้มสองครั้งแล้วเหรอ
ไม่ได้ล้มเมื่อกี้ไม่ได้ล้มฆาตกรดึงหลังกูนะไม่นับ ตัวกูยังไม่สัมผัสพื้นนะเมื่อกี้ ไอ้ก๊อฟมาช่วยกูหน่อย
เออกูละเหนื่อยใจกับมึงจริงๆว่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
มัน
ฆาตกรมาเล่นแบบโปลิก
โอเคมันได้แบบโปลิก
พอกูติดสถานะหมอลำแล้วก็รู้เรื่องอะครับน้องๆ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงล่ะไอ้เจ๊งน่ะ
สถานะหมอลำเชี่ยโดนดึงหลังไอ้สัส
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมา
โอเคกูแบบไม่มีปีโป้นะอยู่ในใจเท่านั้น
โอเคโอเคโอเคครับ
ไอ้เจบังกูสิเจ
ลองมามึงใช่ไหมได้เลยได้เลย หายากไปก่อน
โอ้ยเหี้ยและไอ้สัตว์จะบังกู
ไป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 
ยิงแทงหลังหรือเปล่ามีหรือเปล่าแทงหลังน่ะ
มีมีหมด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 ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟออกไปก๊อฟออกไป
นั่นไม่ออกด้วยทำห้าว
ทำห้าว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 
มึงแทงหลังโชว์ดิ
ถ้ามึง
ทำห้าว
จันเจโอ
โอ้ไม่แทงหลังโชว์
ไม่เอาไม่เอา
้
ด้วยโอ
สงสารฆาตก้รแม่ง
โอ้โห
ใจไม่ได้วะ
บูลลี่มันเกินไปแล้ว
ไม่โชว์ให้น้องๆดูเลย
แค่นี้ก็บูลลี่มันเกินไปแล้ว
ถ้ามึงแทงหลังโดนกูจะให้สักสิบล้านสักหน่อยเจ๊
โอ้โหมันก็เอามาเลย
หลบไปว่ะเรื่องนี้หลบ
ขอบคุณแมสด็อกนะครับผม
หลบไป
โนนิตวรนิตจิตแจ่มใสขอบคุณมากครับ
ไอ้เจ๊
ไอ้เบนไม่ทำอะไรเลยดูแต้มมันเลย
ปีโป้รสไหนอร่อยสุด
ขอร้องกูนี่นะไม่ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยใครเขาโดนดึงหลังว่าโดนแขวนอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะ
รสเนื้อครับ ไอ้เจ๊
กูแจก
เชื่อ
หลบไป
แต้มให้ฆาตกรแม่งก็แต้มมันไม่ถึงหมื่น
โอ้ไอ้เจ๊
กูต้องให้แต้มมันหน่อยดิ คนไทยสังคมเป็นการแบ่งปัน
สังคมแห่งการแบ่งปันนะ
ครับ